เด็กกำลังหาร้านอยาก
โอเค อุ้ยอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่
ถังหูลู่
ย ถังหูลูกค่ะ
ใช่ เป็นถังหูลู่ชุบไอ้น้ำตาลเกล็ดน้ำตาล
อ๋อ
มันจะเป็นผลไม้ชุบน้ำตาลเชื่อมเหมือนน้ำตาลเชื่อม
อืม ค่ะ สวยงามจัง โอเค สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นแมงค่ะ นี่ โอเค จ้าจ้าจ้า ดักแด้ อุ้ย รองเท้าน่ารักน่ารัก นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมาก
แม่จำป้านะ
เยอะมากเลย ข้ามมาอีกฝั่งแล้วค่ะ ตลาดมันกว้างมาก น้ำส้มนักท่องเที่ยว ยังหาร้านต้มเละเอยต้มเอย กุ้งถังไม่เจอ ร้านที่เขาอยากกิน สองสาว มีต้มข้าวโพดด้วย ข้าวโพดบ้านเรา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official นะคะ